สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำกับช่างมือใหม่พ่อบ้านแม่บ้านที่รักและที่เคารพทุกท่านนะครับนี่คือเทคนิคยิมยิงแดบแดบนะครับผมอะแดบนี่แหละแดบแดบนะครับแดบนี่จะมีคุณลักษณะพิเศษคือกันปวกกันแมลงกันมดกัน ขี้นกได้นะครับสำหรับท่านที่คิดจะยิงเองมาดูคลิปผมนะครับดอกเดียวจบเลยนะครับผมยิงง่ายๆครับลงทุนก็ไม่มากครับทำเองได้แน่นอนครับผมเชิญติดตามได้เลยครับ ครับแดบนี่ก็คืออะคริลิกชนิดหนึ่งนะครับผมที่ใช้เฉพาะจุดนะครับ ไม่ใช้ในที่มีน้ำนะครับอย่างห้องนงห้องน้ำจะใช้เป็นพวกซิลิโคนนะครับส่วนแดบนี่จะมีคุณลักษณะพิเศษก็คืออ่าเป็นอะคริลิกที่ทาสีทับได้นะครับอย่างตกแต่งผนังพวกนี้เดี๋ยวเราก็จะแนะนำวิธีการยิงที่ง่ายๆนะครับตกแต่งสวยด้วยนะครับผมอุปกรณ์วันนี้ผมก็มีนะฮะมีแดบนะครับมีปืนยิงซิลิโคนนะครับแล้วก็ผ้าสะอาดสะอาดนะครับ <laughs> แล้วก็น้ำนะครับน้ำถังหนึ่งนะครับพอนะครับผมไม่ต้องอะไรมากนะครับสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่จะทำเองนะครับดูคลิปผมและทำได้เลยนะครับผมขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมนะครับฝากติดตามได้เลยครับ
ใจติดคนด้วย
ไม่ต้องติดก็ได้ นี่นะครับไอ เอ่อนี่นะครับสำหรับแนวอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยวิธีดักนี่ไปดูไอ้คลิปได้เลยครับวิธีดัดหัวยิงซิลิโคนนะนี่นี่ที่ผมนี่เอียงนะครับ ครับ จะเริ่ม ดูนิ้วมือผมประคองนะครับนิ้วประคองนะครับผนังนะฮะ ไอ้ที่ขาดขาดคุณเจอไม่ต้องกลัวนะครับ เราสามารถซ้ำได้หน่อย รูใหญ่ก็อัดไปเยอะๆเลยนะครับ มันแต่งไม่ยากครับ นี่นะครับผ้าอันนี้ เนี่ยครับผ้าสะอาดของเรา ชุบน้ำหมาดๆครับ เช็ดไปเลยนะครับ เช็ดแล้วก็ ขยับไปเรื่อยๆนะครับมันเปื้อนครับ ถึงให้เอาน้ำมานะ ถึงให้เอาน้ำมาหนึ่งถังนะครับเพื่อมาซักผ้าเลยครับผม นะฮะ ดูนะครับ สวยนะครับ นะครับ ไม่ต้องกลัวมันแห้งช้านะครับตกแต่งได้นะครับอันไหนขาดขาดเกินก็เติมมานี่คือทำความสะอาดไปเลยนะครับสำหรับผ้านะฮะ นี่นะครับคือการยิงแก๊สครับเก็บงานนะทำความสะอาดไปพร้อมเลย นะจบ จบในที่เดียวนะครับสำหรับท่าน สำหรับท่านที่จะเก็บงานเองครับ ก็ให้ดูนะดูประมาณนี้นะครับ ลงทุนไปแล้วก็ประมาณไม่ถึงร้อยนะครับผมลงปืนยิงแล้วก็ลงทุนประมาณสองร้อยแหละนะ สองร้อยนะครับตัวนี้ที่ผ้าหมาดๆนี่ก็หมายถึงความว่าเราอ่ะ เราจะเก็บความสะอาดไปเลยนะครับผมอย่าปล่อยมันแห้งนะครับผมก็เราก็จะได้งานประมาณนี้นะครับผมโอเคไหมครับ